สวัสดีครับ เรามาพูดถึงข้อ 10 กันต่อนะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุแบบโปรเจกไทล์เมื่อเวลาผ่านไป t ระยะทางวัตถุเคลื่อนที่ได้เป็น sx เท่ากับ vxt ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในแนวดิ่ง ในแนวดับ sx นะแนวดิ่งเขาให้มา sy เท่ากับ 412 gt 2จงพิสูจน์ว่า sy เท่ากับ g หาร 2 vx vx 2 sx ยกกำลัง2นะครับ จริงๆแล้วก็ ถ้าเราดูตามโจทย์ให้มานี่คือ sx vxt ก็คือว่าความเร็วในแนวนอนเป็นค่าคงตัวใช่ไหมครับสำหรับการเคลื่อนที่ในแบบโปรเจกไทล์ความเร็วในแนวนอนเป็นค่าคงตัวอยู่แล้ว ส่วนระยะทางในแนว ดิ่ง sy เท่ากับ 412 gt 2โจทย์เขาให้ค่าบวกมานั่นแสดงว่า เขาคงจะวัดจาก ด้าน บนลงล่างนะครับการเคลื่อนที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของ การ ขว้างออกมาจากหน้าผาลงไป เพราะว่าระยะทางในแนว y เนี่ย ไม่มีความเร็วต้นในแนว y นั่นก็คือ1 2 gt 2ปกติเราจะเห็นว่า sy เท่ากับ uyt 1บวก412 gt 2หรือลบ412 gt 2ซึ่งค่า ความเร็วต้นในแนวแกน y ก็ควรจะมีแต่ว่า โจทย์ข้อนี้ความเร็วต้นในแนวแกน y ก็ไม่มีแล้วเครื่องหมายตัวนี้ก็เป็นบวกซะด้วย นั่นเขาคงจะกำหนดทิศทางของ ในแนวแกน y เนี่ยเป็นบวกนะครับ นั่นก็คือ การเคลื่อนที่ข้อนี้ คงจะเป็นลักษณะว่า ทิศการเคลื่อนที่ลง เป็นบวกอย่างนี้นะครับค่า g เป็นบวก ค่า g ก็เลยเป็นบวก ดังนั้น sx ที่เขาให้มาก็คือ vxt sy ที่เขาให้มาก็คือ 412 gt ยกกำลัง2ทำไมมันไม่ติดลบก็คงจะ เขาคงกำหนดมาให้เป็นบวกนะครับ เอาละ เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็หาค่า t ได้เท่ากับ sx หาร vx ครับก็มาแทนค่าในตัวนี้ แทนค่าลงไปแทนค่า t ลงไปก็เป็น1 2 g t 2ก็ sx หาร vx ยกกำลัง2แบบนี้ก็จะจัดรูปแบบใน ที่โจทย์ให้มานั่นก็คือ g ส่วน 2 vx ยกกำลัง2คูณด้วย sx ยกกำลัง2แบบนี้นะครับ ทีนี้ สำหรับ คำถามแรกเราพิสูจน์ได้แล้วว่า sy เท่ากับ g หาร 2 vx 2คูณด้วย sx ยกกำลัง2แต่ว่า โจทย์ได้ถามต่อว่าไอ้รูปแบบเนี้ย ให้ เป็นพาราโบลาหรือไม่ พาราโบลาไหม เป็นพาราโบลาไหม เป็นพาราโบลาไหม นะครับเราก็ ลองไปดูรูปแบบของพาราโบลามันจะมีรูปแบบที่ y เท่ากับ c เดี๋ยวนะ ในรูปแบบนี้มันก็จะเป็น x กำลังสองใช่ไหมไม่ใช่ y กำลังสอง ในรูปแบบนี้ก็จะเป็น เราเอาปากกาเป็นอะไร x กำลังสองเท่ากับ 4 cy นะครับเราก็จะสามารถจัดรูปแบบนี้ได้ไหม นะครับก็ จากตัวนี้เราแทนค่าตัว sy เป็น y ได้ไหม แทนค่าตัวนี้เป็น y แทนค่าตัวนี้เป็น x นะครับก็จะได้ y เท่ากับ g หารด้วย 2vx ยกกำลังสอง หารคูณด้วย x ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ เอาละครับก็จัดรูปแบบใหม่ซะให้มันเป็น x กำลังสองเท่ากับ 4cy สามารถทำได้ไหม ก็ทำได้ก็คือ x ยกกำลังสองเท่ากับ อันนี้เราก็ กลับเศษเป็นส่วนตัวนี้ซะใช่ไหมครับเป็น 2v x กำลังสองหารด้วย g หารด้วย g คูณด้วย y ใช่ไหมครับ อันนี้ x กำลังสองเท่ากับ อะไรครับ 2vx กำลังสองหาร g คูณด้วย y 2vx ยกกำลังสองหารด้วย g คูณด้วย y อย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถหาค่า c เราก็จะเทียบเท่าไป x กำลังสองเท่ากับ 4cy ใช่ไหมครับ ดังนั้น 4c เนี่ยมันก็คือ 2vx ยกกำลังสองหารด้วย g ดังนั้นก็ค่า c ก่อนจะไปค่า c ถามว่า vx กำลังสองมีค่าคงที่ไหมครับ เนื่องจากความเร็วในแนวแกน x หรือในแนวนอนมีค่าคงตัว ดังนั้น vx กำลังสอง ก็มีค่าคงตัว ค่า g มีค่าคงตัวอยู่แล้วนะครับ นั้นก็ cc เราก็จะหาค่า c ได้จากตัวนี้ก็ได้เป็น vx หารด้วย 2 ใช่ไหมครับ g เอาย้าย 4 มาหารตัวนี้นะครับ ก็เป็นบางคนบอกว่ามาได้ไง อันนี้ก็สำหรับคนหัวไวอาจจะคิดทันแต่บางคน อาจจะคิดช้านิดหนึ่งก็อาจจะ งงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็คือย้ายนี้มาหารตัวนี้ ย้าย 4 มาหารก็เป็น2นี้นะครับ ดังนั้นเราจะได้จุดโฟกัส ของจุด F เลยนะครับของ พาราโบลานี่ก็คือ เป็น0แล้วก็ จุด C ใช่ไหมครับ C ก็เอา C เนี่ยมาแทนค่านี้ นะครับ F ตัวนี้ก็จะเป็น โฟกัสก็เป็น0แล้วก็ v x กำลัง2หาร 2g เป็นจุดโฟกัสของ พาราโบลา พาราโบลานี้เป็นรูป หงายหรือคว่ำ นะครับก็จะเป็น รูป หงายนะครับ แบบนี้ จุด C มีค่ามากกว่า0นะครับ จุด C ตัวนี้ แล้วก็แค่ มีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ เป็น เรียกว่า directrix ไม่ตัวคูณนะ directrix directrix ครับ หรือว่าค่า y เท่ากับลบ c อันนี้ค่า c เท่ากับเท่าไหร่ c จุดนี้คือจุดโฟกัสมีค่า x เป็น0ค่า y เท่ากับ c c เท่ากับ นี่ผมไม่อยากเขียนในวงเล็บนะครับก็ c ก็คือตัวนี้ก็คือ vx ยก2หาร 2g vx ยกกำลัง2หาร 2g ส่วนค่าลบ c ก็ลบตัวนี้นะครับหรือเท่ากับลบ vx กำลัง2หาร 2g อันนี้ เส้นนี้ y เท่ากับลบ c เป็น directrix ส่วนจุดโฟกัสก็อยู่ที่ จุด0แล้วก็ vx 2หาร 2g นะครับเขียนลงไปตรงนี้นะ หรือเราจะเขียนว่าจุดเนี้ย เป็นจุด0แล้วก็ vx ยกกำลัง2หารด้วย 2g ครับ เป็นสมการพาราโบลา จาก x กำลัง2เท่ากับ c c y โดยค่า c มีค่านี้นะครับค่า เราก็จะได้เป็นสมการพาราโบลาในรูปแบบครบถ้วนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ